สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัว Mercedes-Benz สอง รุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว C-Class ที่เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ ซึ่งทางนั้นเนี่ยทาง A เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการแนะนำรถไป แต่สำหรับผมจะอยู่ที่คันนี้ครับ The New Vito หนึ่งหนึ่งเก้า Tourer Select ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นของทาง Mercedes-Benz สิบเอ็ด ที่นั่งและเสริมด้วยความปลอดภัย ความสะดวกสบายแบบเต็มขั้นในราคาที่โหน่าสนใจมากๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ
สำหรับ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ Tourer Select คันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นรถยนต์นั่งขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นระดับพรีเมียมด้วยที่ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ในทุกเส้นทางเลย โดยเฉพาะทั้งกับผู้บริหารคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความกว้างขวางสะดวกสบายในวันทำงาน แล้วก็ยังให้ความสุขกับทุกคนในครอบครัวในทุกวันที่ต้องการอีกด้วยนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อครอบครัวใหญ่โดยเฉพาะเลยนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางและมีเบาะนั่งแบบ สิบเอ็ด ที่นั่ง สามารถที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ เพราะว่าเขามีรางสไลด์มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับ เอ่อ มีเรื่องของระบบความสะดวกสบายอะไรต่างๆเนี่ยเสริมเติมเข้ามาให้แบบเพียบเลยนะครับ และที่สำคัญยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติภายในห้องโดยสารเอาไว้ให้อีกด้วย ในส่วนของขุมพลังนะครับ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ Tourer Select คันนี้เนี่ยนะครับ ก็ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลแบบแถวเรียง สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นเจเนอเรชันล่าสุดเลย ซึ่งก็ให้พละกำลังที่มากกว่าเดิม แต่ว่ามีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นนะครับ โดยพละกำลังสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนเกียร์นะครับก็เป็นชุดเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ จี Tronic นะครับ ซึ่งอัตราเร่งเนี่ย ศูนย์ถึงร้อย ภายใน เก้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเอง ถือว่าเร็วมากเลยนะครับสำหรับรถ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้ ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง เก้าจุดหก วินาที และเขาสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับ เราอาจจะดูแล้วว่าไม่ได้แตกต่างจาก vito รุ่นเดิมสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในบางส่วนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี Intelligent Light นะครับ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับเคลื่อนไปทุกเส้นทางโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ ประตูบานเลื่อนเป็นแบบบานเลื่อน เอ่อ ซ้ายขวาที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีการควบคุมการเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับล้ออัลลอย multi-spoke ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แบบพับอัตโนมัติด้วย แล้วก็ยังมีระบบการสะเทือนแบบ comfort ที่ทำให้ vito คันนี้เนี่ยมีความนุ่มนวลตลอดเส้นทางอีกด้วยนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ถือว่า มาแบบจัดเต็มด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขามีชุดมัลติมีเดียแบบ Audio ที่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอตัวนี้เนี่ยเราอาจจะมองดูแล้วอาจจะดู ไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ อาจจะดูแล้วแบบเอ๊ะมันดูธรรมดาธรรมดาไม่ใช่หน้าจอสัมผัส แต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วลองใช้งานดูแล้วเนี่ยสามารถทัชได้อย่างสะดวกด้วยนะครับ และที่สำคัญเขายังรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับ แล้วในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ และก็ยังมีการตกแต่งภายในด้วยวัสดุแบบโครเมียมนะฮะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมีความเติมเต็มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานและระบบความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ระบบรักษาตำแหน่งรถในเลนนะครับ มีกล้องแสดงภาพด้านหลังขณะถอยจอด แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยในการนำรถเข้าจอดอีกด้วยนะครับ ไฟเบรกแบบกระพริบอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกฉุกเฉินนะครับ ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญอันนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับรถที่เป็นทรง สิบเอ็ดที่นั่งแบบนี้เนี่ยตัวถังขนาดใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยจะถูกลมปะทะด้านข้างเนี่ยบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่ระบบรักษาการทรงตัวกรณีที่มีลมขวางปะทะรถด้านข้างเอามาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาด้วยนะครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ Tourer Select คันนี้เนี่ยนะครับจำหน่ายในราคา สามล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ สามล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเอาละครับ แล้วก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับ Auto Update by Grand Prix Online กันไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ